พบกับเมนูง่ายๆคือไข่ดาวเราจะไปทำกันเลยนะคะ อันดับแรกตั้งกระทะค่ะ กระทะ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  เปิดฝา มาแล้วค่ะก็จะมา ชอบมีดชอบมีดกับเขียงอ่ะ เปิดเตาแก๊สชึบ เว้ย เนี่ยนะคะก็จะมาตอกไข่กันเลยนะคะ จะบอกให้นะไข่เราไม่ได้ฟองในคอแตกไปกี่ใบก็รับได้นะคะ ตอกไป เลย ตอกความโอ๊ยโอ๊ย หนึ่งสองสามโอเคนะคะเราค่ะจะมาเอ่อทำอันนี้ค่ะเราต้องขยับนะคะเพราะว่า เนี่ยน้ำมันจะได้เข้านะคะแต่ไข่แดงเนี่ย ตัวสำคัญเลยเราห้ามสุกนะคะ เพราะไม่เราไข่แดงค่ะ ห้ามสุกเลยนะคะเพราะเราไม่ค่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง เราต้องขาวไป
มีไหม
ก่อนนะคะ
มันหลงมาทางนี้ไหม ไม่หลงอันนี้มีแต่ไฮซี
โอเค เอาไปก่อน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 
ร้อยเซน ไม่ใช่เมื่อคืนเองเปิดน้ำไปเหรอ นี่ไงเออไม่โคตรเอามาเอาเอามาเอามาไม่โค
กด ได้แล้วนะคะ
ฝาถังอยู่
วางไว้เลย โอเค กินเดี๋ยวจะมากินกันเลยนะคะ โอเค เริ่มโอเคมากินก่อนนะคะ อี พี สองนะคะ สอง